ครับ สวัสดีครับ ผมนายสายันจันทานะครับ เป็นประธานกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านห้วยผักชี วันนี้จะมาเล่าเรื่องที่มาที่ไปของกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านห้วยผักชีนะครับ เริ่มแรกก็เริ่มปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ ก็รู้สึกว่ายุคนั้นเราเริ่มแรกก็คือมีการ คัดเลือกพชเป็นผู้คัดเลือก แล้วก็ส่งให้ทีมงานของตำรวจยุคนั้นเป็นเจ้าที่ตำรวจมาทำในเรื่องของกองทุนแม่ของแผ่นดินอยู่นะครับเราก็มีการสืบสภาพชุมชนจากเดือนแรก แล้วเราก็ทำเรื่อยมาจนเก้าเดือน จนครบสิบเก้าขั้นตอน ยุคนั้นคือเก้าขั้นตอนอยู่ ยุคแรกที่เราทำเก้าขั้นตอนนะครับ ก็สมาชิกก็ยังไม่เยอะประมาณหกสิบครัวเรือนอยู่นะ ณ ปัจจุบันนี้ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดครัวเรือนอยู่ นะครับ ก็เราก็ขับเคลื่อนกันมา ในด้านของคณะกรรมการนะครับ คณะกรรมการขับเคลื่อนของเราตอนนี้มีสิบท่านนะครับแต่ก่อนนี้มีหลายท่าน บางท่านติดภารกิจก็ลาออกไปนะครับ ก็กรรมการโดยปกติแล้ว หนึ่งคนจะดูแลสี่ครัวเรือน แต่ด้วยสภาพบริบทของหมู่บ้านของเรานะครับ ก็ใช้ดูแลกันเป็นซอย ความใกล้ชิดญาติพี่น้อง สะดวกต่อการดูแล ก็จะใช้เป็นซอยเลย บางซอยก็สิบคน สิบห้าคน ลักษณะแบบนี้นะครับ กรรมการก็แบ่งหน้าที่กันชัดเจน ประธาน รองประธาน เหรัญญิก ปฏิคม ประชาสัมพันธ์ก็ทุกคนก็จะทำหน้าที่กัน โดยเฉพาะประชาสัมพันธ์เป็นสิ่งที่ ดึงดูดสมาชิกให้เข้ามาร่วมกิจกรรมเยอะๆนะครับ ครับ ในเรื่องของกฎระเบียบกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับ การจัดตั้งนะครับ สิ่งที่สำคัญคือต้องมีกฎระเบียบเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ เราก็ทำเป็นรูปเล่มเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ของเรานี้ก็มีการแก้ไขปรับปรุงเมื่อปี หกสิบ นะครับ เราก็จะมีกฎหลักกฎรองอยู่นะครับกฎหลักก็เจ็ดข้อโดยทั่วไปที่ทุกกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับยึดถือปฏิบัติ แต่กฎรองนี้เราก็ต้องปฏิบัติในเรื่องของชุมชนด้วยนะครับกฎรองนะครับจะต้องมีความเห็นชอบจากสมาชิกนะครับ และที่สำคัญคือจะต้องไม่มีการกระทบกระทั่งกัน กฎรองของเราก็จะใช้เพียงข้อเดียวนะครับ ก็คือในเรื่องของถ้าใคร บ้านไหนไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับ เราจะตัดในเรื่องของสวัสดิการต่างๆ ไม่ว่างานศพงานบวชงานบุญ หรือแม้แต่เงินกู้เราก็จะตัดนะครับ กฎระเบียบตรงนี้เราก็จะจัดเก็บในเรื่องของตู้เอกสาร ชัดเจนนะครับ แล้วก็ติดประกาศที่บอร์ดเพื่อให้ทุกคนได้รับรู้และก็อ่าน และเพื่อทำความเข้าใจพร้อมเพรียงกันครับ ครับมาในเรื่องของกิจกรรมสร้างความเข้มแข็งของกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านห้วยผักชีนะครับ ก็สิ่งที่สำคัญคือการประชุมประชุมกรรมการนะครับ เราจะประชุมทุกเดือนทุกวันที่ สิบห้า นะครับ เพื่อรับรองครัวเรือนนะครับ ในเรื่องของการรับรองครัวเรือนนี้เป็นสำคัญนะครับ เราจะประชุมกันทุกเดือนที่สำคัญคือเรามีที่ทำการกองทุนแม่ของแผ่นดินเป็น ชัดเจนนะครับ มีอาคารมีอะไรที่ประชุมมีเครื่องวิดีทัศน์พร้อมนะครับ แล้วก็ในเรื่องของกิจกรรมแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ เราก็จะมีการอบรมในเรื่องของสร้างกลุ่มเยาวชนห่างไกลยาเสพติดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาพัฒนาเราก็จะมีการเก็บขยะพัฒนาภูมิทัศน์ แล้วก็ไปกวาดวัดนะครับ นี่คือ ช่วยเหลือวัดในเรื่องของศาสนสถานนะครับ แล้วก็ในเรื่องของอาหารวันทอดกฐิน มีหนังไปไปช่วยวัด แล้วที่สำคัญในเรื่องของการส่งเสริมให้คน เลิกยาเสพติดนะครับ เราพร้อมที่จะมีทุนในเรื่องของการอบรมให้แล้วก็มีทุนให้นะ เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งในเรื่องของห่างไกลยาเสพติดนะครับ ครับมาในเรื่องของทุน ของกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับ ทุนที่เราได้รับมาก็คือทุนพระราชทานนะครับ แปดพัน บาทนะครับ ทุนพระราชทาน แล้วก็ทุนทุนศรัทธานะครับ ทุนศรัทธาก็คือเราจะมีการประชุมที่นี่จะมีกิจกรรมในเรื่องของการประชุมบ่อยนะครับ ในเรื่องของตู้บริจาคนะครับ นี่คือทุนศรัทธานะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญกองทุนแม่ของเราจะมีรายได้ประจำจากการถือหุ้นร้านค้าชุมชนประชารัฐบ้านห้วยผักชีนะครับ เราจะได้ในเรื่องของเงินปันผลทุกหกเดือนนะครับ ครับมาในเรื่องของรางวัลนะครับ ก็ที่ได้รับที่เป็นเกียรติยศของการทำงานก็ในเรื่องของผู้นำอชนะครับ ที่ทำตามภารกิจโดยเฉพาะในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ ได้รับโล่สิงห์ทองนะครับ ปี ห้าแปด กองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับ ได้รับใบประกาศก็คือชนะเลิศการประกวดกองทุนแม่ของแผ่นดิน ระดับจังหวัดนครปฐมนะครับ
กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านห้วยผักชี ยินดีต้อนรับ